ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวเกษตรกรชาวไร่ชาวนาเฮาครับ ครับ นี่แหละครับ ผลงานของไอ้รถไถนาเดินตามดัดแปลงจ้าวควายเหล็กนะครับ นี่ครับผลงานไถแล้วครับ ไถนาตมครับ นาน้ำ นี่แหละครับผลงานเพิ่นก็โอเคเนาะครับเนาะ โอเคอยู่ ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งครับ ของไอ้ชาวไร่ชาวนาเฮาครับ ลดต้นทุนลง ลงทุนเทื่อเดียวบ่ถึงแสนครับ แล้วก็ใช้ได้ไป โอ้ย ใช้ไปได้โดนครับ การบำรุงรักษากะบ่ได้ยากครับ กะส่ำรถไถนาเดินตามดัดแปลงเฮา ผู้ลางคนกะลูกปืนฟงลูกปืนฝานแตกกะเปลี่ยนเองได้ครับ การรักษากะบ่ได้ยากเท่าที่ควรครับ แม่นมันพังมันหยังมาซ่อมเฮากะยังอยู่หลักพันเนาะครับเนาะ ยังซ่อมอยู่หลักพันอยู่ ถ้าไปเปรียบเทียบกับรถไถส้มเพิ่นซ่อมแต่เทื่อก็หลักหมื่นครับ หมื่น 20,000 30,000 ก็ว่ากันไป ตัวนี้รถไถเดินตามดัดแปลงเฮาเป็นนั่งขับนี่ก็ค่าซ่อมบ่ถึงหลักหมื่นครับ ยังอยู่หลักพันอยู่ ซ่อมเบิดประมาณ 6-7 พันนี่ผมก็ว่าแม่นได้ดีหลายเติบแล้วครับ ได้ยกใหม่เบิดพุ้นละ ผมก็รับซ่อมครับ ช่างรักครับ ช่างรักนาส่วงครับ ซ่อมคือกันครับ คูโบต้า ยันมา รถไถเดินตามครับ ซ่อมเบิดทุกยี่ห้อครับ ทุกรุ่นทุกยี่ห้อ ก็รับซ่อมอยู่ครับ เบอร์โทรก็ 0831272172 ครับ ผู้อยู่ใกล้ก็เอามาซ่อมนำได้ครับ ผู้อยู่ไกลก็ถ้ามีโอกาสก็เอามาซ่อมนำได้ครับ ประสบการณ์ซ่อมก็เกือบจะ 20 ปีแล้วล่ะครับ ซ่อมตั้งแต่สมัยอายุ 10 กว่าปีเนาะครับ 16 17 ปีครับ เดี๋ยวนี้ก็ 40 กว่าแล้ว <coughs> ครับ คลิปนี้ก็ให้พี่น้องเบิ่งครับ เบิ่งหม่องไถแล้วครับ ไถนาน้ำ ก็สิได้จบส่ำนี้ล่ะครับ ก็สิไปได้ไถนาต่อครับ สวัสดีครับ ขอบคุณที่รับชมครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้แน่เด้อครับเด้อ